ที่นักข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by มาโน่ โปกิ้งสไตล์ประจำวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้กันดีกว่าครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงวันนี้ ตำนานช้างศึกเผย 2 แข้งทีมชาติไทยเพชรเม็ดงามรอวันเชียร์ไหนนะ โดยตำนานทีมชาติไทยชี้ชัดว่า2กองหน้าแห่งอนาคตเพชรเม็ดงามแต่ยังขาดการเจียระไนโดยวิธีการที่ถูกต้องล่าสุดทางปิยพงษ์ผิวอ่อนกองหน้าตำนานทีมชาติไทยเผยผ่านรายการแตงโมลงปิยพงษ์ยิงได้เปิดชื่อ2กองหน้าไทยมีพรสวรรค์ แต่ยังขาดระบบการสนับสนุนที่ชัดเจนโดยทั้งสองคนนี้ประกอบไปด้วยธีรศักดิ์เผยพิมายกองหน้าวัย 20 ปีจากทางการท่าเรือ FC และก็แพทริกกุนสตาฟสัน กองหน้าในวัย 21 ปีจากทาง BG ปทุมโดยในรายของธีรศักดิ์เผยพิมายเนี่ยปิยพงษ์ได้ระบุชัดเจนเป็นนักเตะที่ดีหากขุนเขาคนนี้รู้วิธีการที่จะสอนเขานักเตะคนนี้จะกลายเป็นกำลังสำคัญของทั้งสโมสรและก็ทีมชาติในครั้งนี้ซึ่งทางปิยพงษ์ผิวอ่อนระบุชัดเจนนะว่าเขาอยู่ที่บุรีรัมย์ป่านนี้บอกได้เลยดังไปแล้วซึ่งฟอร์มตอนนี้ของธีรศักดิ์เผยพิมายไม่มีความต่อเนื่องทีมต้นสังกัดจำเป็นต้องมีวิธีการจำเป็นต้องมีการบอกและก็สอนและก็ใส่วิธีการกับนักเตะรายนี้ทุกวันต้องมีการฝึกทั้งเช้าและก็เย็นพร้อมทั้งยังได้ยกแพทริกกุนสตาฟสันของ BG เป็นนักเตะที่ดีมีอนาคตมีทีเด็ดลูกกลางอากาศซึ่งนักเตะทั้งสองคนจำเป็นจะต้องมีการคอยบอกคอยสอนคอยใส่วิธีการอย่างเป็นระบบให้กับพวกเขาโดยเร็วและต้องมีการฝึกฝนมีวิธีการใส่วิธีการให้ถูกต้องโดยปิยพงษ์ผิวอ่อนชี้ว่าหากพวกเขาทั้งคู่เนี่ยได้ระบบการสนับสนุนแบบบุรีรัมย์แล้วบอกได้เลยว่าดังไปนานแล้วนะถ้าผมเป็นว่างานนี้ก็พูดมาขนาดนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันอาจจะมี ทางทีมใหญ่ๆเห็นใจและดึงตัวเขาไปปั้นอีกก็เป็นได้ เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ ความรู้สึกแฟนบอล ASEAN+VN หลังเห็นธีราทรกัปตันทีมชาติไทยขึ้น Top9 เอเชีย โดยการนี้เรามาดูความรู้สึกกันดีกว่าว่าจะมีความคิดเห็นกันว่าอย่างไรกันบ้าง เริ่มที่คอมเมนต์ที่ 1 กันก่อนก็แล้วกันสมควรได้รับนะแต่ฉันคิดว่าชาวอินโดนีเซียยังมีผู้เล่นดีๆอีกหลายคนที่คู่ควรกับผู้เล่นดีที่สุดในเอเชียจิตวิญญาณการต่อสู้ของพวกเขาน่าชื่นชมจริงๆจากแฟนบอลเวียดนามคอมเมนต์ต่อมายินดีด้วยยอดเยี่ยมเป็นอย่างมากคอมเมนต์ต่อมากัปตันธีราทรดีที่สุดในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาธีราทรคงไม่พูดถึงหรอกนะเพราะเขาเก่งในอาเซียนอยู่แล้วแต่ผมว่าคาโอรุมิโตมะสมควรติด top three เป็นอย่างน้อยเพราะผลงานดีในการเกมเจอกับทางไบรตันแค่ความเห็นส่วนตัวนะ คอมเมนต์ต่อมาแน่นอนนักเตะที่ดีที่สุดในอาเซียนและผมชอบมากที่สุดคนหนึ่งเลยก็ว่าได้คอมเมนต์ต่อมาคุณเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมจริงๆในศึก AFF ครับ คอมเมนต์ต่อมาเขายังคงเป็นแบ็กซ้ายอันดับหนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คอมเมนต์ต่อมาขอแสดงความยินดีประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมา มิโตมะถ้าเขารักษาผลงานให้ดีเหมือนตอนนี้สักวันหนึ่งเขาจะมาแทนที่ ในช่วงปีหน้าก็เป็นได้ คอมเมนต์ต่อมาผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมจากแฟนบอลกัมพูชา คอมเมนต์ต่อมาผู้เล่นที่ดีที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คอมเมนต์ต่อมาผมคิดว่าผู้เล่นของเวียดนามดีกว่ามากเลยนะจากแฟนบอลเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมาธีราทรคือนักเตะที่เป็นแบบอย่างที่ดี คอมเมนต์ต่อมาขอแสดงความยินดีกับทางธีราทรในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาเขาสมควรได้รับมัน คอมเมนต์ต่อมาผลงานที่ยอดเยี่ยมในศึก AFF โชว์ความยิ่งใหญ่ของทัวร์นาเมนต์อันดับหนึ่งของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คอมเมนต์ต่อมาเขาเก่งกว่าชนาธิปซะอีก คอมเมนต์ต่อมาถูกต้องประเทศไทยมีผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมอยู่เสมอ คอมเมนต์ต่อมาผู้ชายคนนี้น่าทึ่งจริงๆคุมเกมเป็นแบ็กซ้าย คอมเมนต์ต่อมาเงียวก็ไข่หมัดดีส่งธีราทรเข้าชิง และสุดท้ายธีราทรคือระดับโลกไปแล้วนี่นะผมคอมเมนต์แฟนบอลนะฮะที่ได้กล่าวมาในครั้งนี้และธีราทรไปไกลขนาดนี้ติดท็อป1ใน9อีกต่างหากครับ เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับเปิดโฉมหน้าทีมแชมป์6ปีหลังหากไม่มีแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วจะเป็นใครกันแน่โดยสืบเนื่องมาจากทางสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษถูกตั้งข้อหาจากทางพรีเมียร์ลีกระบุว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ละเมิดกฎ Financial Fair Play มากกว่า 100 ครั้งตลอด 9 ฤดูกาลที่ผ่านมาในช่วงระหว่างเดือนกันยายนปี 2009 ถึงช่วงจบฤดูกาล 2017 ถึง 2018 หลังมีการทำการสอบสวนเชิงลึกตลอด 4 ปีที่ผ่านมาซึ่งการรายงานระบุเลยนะว่าหากกระทำผิดจริงอาจจะทำให้ทีมเรือใบสีฟ้าโดนบทลงโทษถึงขั้นโดนตัดแต้มเลยทีเดียวทั้งนี้หากเปิดโฉมทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ 6 ปีหลังสุดหากไม่มีชื่อของแมนเชสเตอร์ซิตี้จะเป็นทีมใดที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษต่อไปบ้างงานนี้ก็จะเป็นนะฮะปี 2011 แมนยูปี 2013 จะเป็นลิเวอร์พูลปี 2017 จะเป็นแมนยูปี 2018 จะเป็นลิเวอร์พูลปี 2020 เป็นแมนยูและปี 2021 เป็นลิเวอร์พูลครับ โอ้โหเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันว่าการตัดแต้มของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่โดนกฎ Financial Fair Play จะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ วิเคราะห์ศึกฟุตบอล FA คัพรอบ 16 ทีมอุทัยธานี FC ปะทะกับทางบุรีรัมย์ โดยการนี้นะผมคู่นี้นะฮะจะเตะกันในวันนี้เวลา 19 นาฬิกาณสนามกีฬากลางจังหวัดอุทัยธานีถ่ายทอดสดทางช่อง AIS Play โดยการนี้สถิติ 5 เกมหลังสุดของทางทั้งสองทีมเริ่มจากที่อุทัยธานีกันก่อนก็แล้วกันก็จะมีวันที่ 7 เดือน 1 2023 ชนะสมุทรปราการไป 2-1 วันที่ 15 เดือน 1 2023 เสมอเชียงใหม่ไป 1-1 วันที่ 11 เดือน 1 2023 ชนะนครปฐมไป 3-0 วันที่ 18 เดือน 1 2023 แพ้กระบี่ FC ไป 3-0 และวันที่ 5 เดือน 2 2023 ชนะระยอง FC ไป 1-0 ส่วนสถิติ 5 เกมหลังสุดของทางบุรีรัมย์นั้น ก็จะมีวันที่ 30 เดือน 11 2022 บุรีรัมย์ชนะนครปฐม 2-0 22 เดือน 1 2023 สุโขทัยแพ้บุรีรัมย์ไป 0-3 วัน 25 เดือน 1 2023 เมืองทองแพ้บุรีรัมย์ไป 1-2 29 เดือน 1 2023 บุรีรัมย์ชนะชลบุรีไป 2-0 และวันที่ 4 เดือน 2 2023 BG แพ้บุรีรัมย์ไป 0-2 โดยสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมโดยกันที่ทางฝั่งอุทัยธานี FC ช้างป่าห้วยกาแข้งอุทัยธานี FC อันดับ 7 ในศึก M150 แชมเปี้ยนชิพหรือว่า T2 ในฤดูกาล 2022 ผลงานเกมล่าสุดเปิดรังเชือดระยอง FC ไป 1-0 ในเกมลีกโดยความพร้อมในเกมนี้โค้ชโดนะฮะภัทรพลนาประเสริฐกุนซือของทีมพร้อมจัดชุดใหญ่ต้อนรับแชมป์เก่านำทัพมาโดยณรงค์จันทร์เสวกรินเนอร์เอนริเก้สเตฟานบรองจิลจักรพลแสนมะฮุงเคนโตะนากาซากิและก็ริคาโดสันโตช ส่วนทางฝากฝั่งทางบุรีรัมย์นะฮะงานนี้ปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์อันดับ1ในศึกวอลเลย์บอลไทยลีกผลงานเกมล่าสุดไปเอาชนะ BG ปทุมมาได้ 2-0 ในเกมลีกซึ่งความพร้อมในเกมนี้มาซาดะอิชิอิกุนซือของทีมไม่มีปัญหาในการจัดทัพแต่อาจจะมีการ rotation นักเตะคาดการณ์กันว่าแข้งที่น่าจะได้ลงสนามก็มีทั้งศิวรักษ์เทศสูงเนินชนธานโบรินสกี้รันสนาดุมบจารัตนากรใหม่คามิ ชิติพันธ์แทนกลางพรรษาเหวิบูลย์สุวนัทเหมือนตาและก็ธีรทรบุญมาทัน โดยกันนี้เจ้าบ้านอุทัยธานี FC แพ้เพียงแค่เกมเดียวในรอบ 9 เกมหลังสุด ส่วนผลงานในบ้านนะฮะร้อนแรงชนะรวด 3 เกมติดต่อกัน ยิงไป 9 เสียไป 0 รอบที่ผ่านมาบุกไปเอาชนะวัดโบสถ์ซิตี้ 1-0 โดยทีมเยือนบุรีรัมย์เนี่ยแชมป์เก่ารายการนี้ชนะรวดทุกรายการ 12 นัดติดต่อกัน ผลงานเกมเยือนในรายการนี้ยังไม่แพ้ใคร 6 เกมหลังสุดชนะรวด รอบก่อนในรายการนี้เปิดบ้านเอาชนะนครปฐมยูไนเต็ดไป 2-0 ทั้งสองทีมยังไม่เคยพบกันมาก่อนในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกัน ว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวจอบมากันดีครับ เช็ครับบอลญี่ปุ่นเข้าถึงตัวเร็วซ้อมปรีซั่น 2023 หนักกว่าครั้งก่อนนะโดยเจ้าเช็คสุภโชคสารชาติแนวรุกของทางฮอกไกโดคอนเซซัปโปโรอัปเดตความพร้อมล่าสุดในช่วงปรีซั่น 2023 ก่อนจะเปิดฤดูกาลใหม่กลางช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้รับปีนี้เน้นวิ่งมากกว่าครั้งที่ผ่านมาซึ่งดาวเตะไว้ฉีดรายนี้ลงอุ่นเครื่องกับทางต้นสังกัดในช่วงปรีซั่นพบกับทีมระดับเจลีก1และก็เจลีก2เจ้าตัวยอมรับว่าแทบจะไม่มีเวลาให้คิดนานเพราะบอลญี่ปุ่นผู้เล่นทีมคู่แข่งจะเข้าบอลเร็วต้องคิดเร็วทำเร็วควรจะคิดล่วงหน้าก่อนบอลจะมาถึงตัวส่วนการฝึกซ้อมปีนี้เน้นวิ่งมากเป็นพิเศษกว่าครั้งที่ผ่านมาเพราะบอลลีกญี่ปุ่นนั้นใช้เวลาพักนานกว่าปกติในช่วงพักเบรกให้ฟุตบอลโลกปี 2022 ที่ประเทศกาตาร์เมื่อปลายปีที่แล้วนั่นครับเจ้าตัวนั้นรับหลังจากฝึกซ้อมเสร็จแล้วเข้าที่พักเดินถึงเตียงก็หลับยาวเลยเพราะเหนื่อยล้าจากการฝึกซ้อมนอกจากนี้ยังเผยถึงความแตกต่างระหว่างทีมระดับ J1 กับ J2 โดยทีม J1 จะเน้นสายเทคนิคมากกว่าส่วนทีม J2 จะเน้นสายพละกำลังกับความฟิตการวิ่งเป็นส่วนใหญ่สำหรับโปรแกรมของทางคอนเซสโปโลนั้นจะออกไปเยือนซาวาชิฮิโรชิมาศึกเจลีกวัน 2023 นัดที่ 1 วันเสาร์ที่ 18 กุมภาพันธ์ เวลา 12 นาฬิกาณ สนามเอจิออนสเตเดียมฮิโรชิมาในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร และนี่ก็เป็นที่นักข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by มาโน่ โปกิ้งสไตล์ประจำวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ